ครับผมมาเนี่ยโอ้ยพี่พี่น้อง อาหารสูงครับมื้อนี้กินของสูงเนี่ยเบิ่งของต่ำเนี่ยครับโอ้ยพี่ เนี่ยเบิ่งดูอีหยังเนี่ย ไข่มดแดงไข่มดแดง ทักทายยามแลงพอได้เซากินฮอดกันครับนี่โซยโซยไข่มดแดง ได้ พริกด้วยพริกด้วยโอ้ จัดบะเดิมบะเดิมหน่อย อืม อืม บอกข้าวหมูปมอีกนะ บักพริกบักพริกพริกพริก ปลาพี่น้อง บ่รู้อ่ะ อืม แซ่บ ปีละเทื่อแซ่บหลาย ปีละเทื่อพี่น้องไข่มดแดงครับ บักพริกบักพริกพริกจังน้อย ว้าว มันธรรมดาเลยนี่ผมจะบอกเลย อืม เมนูไข่มดแดงครับ ช่วงนี้ช่วงฤดูมันกำลังออกโลละพันเด้อเดี๋ยวโลละพันเด้อตอนนี้ หากินยาก หากินยากครับ หากินเป็นสันมากเพราะเพราะได้เศร้ากินฮอด พี่น้อง สันเนี่ย หายากผมก็หาหลายมืออยู่ไข่มดแดงเนี่ยหายากอยู่ ฝากติดตามเลยเด้อ ช่องน้อยๆ อีสานพอกะเทินครับ ทายสั่นๆทายพ่อได้เศร้ากินฮอดกันซื่อๆ กินฮอดพี่กินน้องฮอดน้องทุกคน นะครับเด้อ ก่อนจากไป เมื่อเบิ่งไกลๆด้วยนี่ มันธรรมดาเลยครับเนี่ย แซ่บหลายแซ่บหลาย เต็มเต็ม ศิลาพี่น้อง หลังจากคำนี้นะครับเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคน อือ